เราไปตัดผมเนี่ยอย่าพูดว่า I cut my hair นะครับ I will cut my hair today. I will cut my hair ไม่ได้นะครับ ได้เหมือนกันนะครับ คือคนปัญญาอ่อนนะครับ หรือคนที่เก่งจริง ๆ นั่งตัดผมตัวเองอย่างเงี้ยครับได้ แต่ผมไม่ใช้นะครับ ต้อง I have my hair cut หรือว่า my hair is cut.
มาลองดูนะครับ อี พี สามนะครับคุณครูได้เตรียมไว้แล้วหรือยังได้ง่ายต่อการค้นหาของนักเรียน โอเคครับผมมาดูกันเลยนะครับ นั่นก็คือ คุณพ่อนะครับได้พูดว่า how is the activity holiday going นะครับวัน holiday นี้นะครับกิจกรรมนั้นจะมีอะไรบ้างนะครับนะลูซี่บอกว่า great ดีเลยนะครับอ่าดีดีไหมนะครับนะในวัน holiday นี่เราจะต้องไปเล่นกีฬากันนะครับนะ how is หรือว่า how about นะครับนะคุณพ่อถามลูซี่บอกว่า great ดีมากเลยครับครับคุณพ่อนะครับลูซี่เป็นผู้หญิงนะครับนะดีมากค่ะคุณพ่อ I'm doing lots of new sport ฉันนะครับจะเล่นกีฬาใหม่ๆ หลายกีฬานะครับ and I have lose weight แล้วก็ฉันต้องการที่จะลดน้ำหนักด้วยนะครับคุณพ่อนะครับ ดังนั้นตรงนี้ lost นะครับ มีไหมคำว่า lost นี่นะครับ lost ก็เปลี่ยนเป็น I have lose นะครับ เพราะว่าต้องทำให้เป็น present perfect พอมาข้อที่สองนะครับนะ dad นะครับ คุณพ่อก็เลยบอกว่า what sport what sport นะครับ ต้องใช้ว่า have you done นะครับ ตรงนี้ให้ตอบว่า have you done นะครับนะ what sport have you done นะครับ เอาคำว่า do แต่มาทำให้เป็น present perfect นะครับ หลังเลขสองนะ ตอบว่า what sport have you done so far มาถึงตอนนี้นะครับ เธอได้เล่นกีฬาอะไรไปบ้างแล้วลูซี่ก็บอกว่า load load นั่นนี่ก็คือเล่นไปหลายกีฬาแล้วนะคะคุณพ่อ I นะครับ ก็ให้ตอบว่า I have learned นะครับ learn นะครับ อาจจะใช้ L E A R N E D ก็ได้ หรือส่วนมากก็จะใช้ L E A R N T นะครับนะ I have learned นะครับ หลังเลขสามฉันได้เรียน how to windsurf and it's brilliant นะครับ วิธีในการเล่น windsurf นะครับ แล้วก็มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก ๆ คุณพ่อก็เลยบอกว่า be careful ระมัดระวังหน่อยนะหนูนะนะ windsurf นะครับ เล่นในน้ำนะครับนะ อันตราย หลังเลขสี่ตรงนี้นะครับ คุณพ่อก็เลยถามต่อว่า have you scuba dive scuba dive yet นะครับ ตรงนี้เขียนว่า have you นะครับ have you scuba dive นะครับนะ dive ตัวนี้ครับแปลว่าดำดำน้ำนะครับนะ dive ก็ต้องเติม ed นะครับนะ เพราะเป็น present perfect ตรงนี้เขียนว่า have you แล้วก็ scuba มีอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ dive นะครับ D I V E นะครับ yet เธอได้ไปหัดดำน้ำสกูบ้าแล้วหรือยังสกูบ้าก็คือดำน้ำลึกโดยใช้ถังก๊าซออกซิเจนนะครับ ลูซี่ก็เลยบอกว่า we have had นะครับนะ ให้ใส่คำว่า have had one theory lesson นะครับ we have had ก็คือเราได้เรียนนะครับนะวิธีแล้วนะครับนี่เอา have ตัวนี้นะครับนะมาเปลี่ยนเป็นช่องสามนะครับหลังเลขสี่นะครับอ่าหลังเลขห้านะครับนะ we have had นะครับ have h a v e นะครับ had h a d นะครับเราได้เรียนทฤษฎีแล้วนะครับนะในการดำน้ำสกูบ้า but แต่ว่า we พวกเรานะครับ haven't used นะครับให้ใช้ haven't used อ่า not นะครับนะก็คือ haven't นั่นเอง haven't used เรายังไม่เคยใช้อุปกรณ์ใด ๆ เลยนะครับ the equipment ตรงนี้ให้ตอบว่า haven't used นะครับ use ต้องเติม ed นะครับนะ เราว่าเป็นกริยาช่องสามคุณพ่อก็เลยบอกว่า have you made นะครับนะตรงนี้ใส่ว่า have you made any new friend แล้วเธอได้เพื่อนใหม่บ้างแล้วหรือยังนะครับ made นะครับนะ make เป็น made Have you met any new friend นะครับลูซี่ก็เลยบอกว่า load ในที่นี้ก็คือได้เยอะแล้วค่ะคุณพ่อ แล้วก็เหลือคำเดียวนะครับนะ ก็คือ I have met นะครับ ตรงนี้คุณครูไม่เลื่อนไปแล้วนะครับนะ I have met a really nice boy from Dorset นะครับ ฉันได้พบกับเพื่อนชายคนหนึ่งนะครับนะที่ดีมาก ๆ เลยมาจากเมืองโดเซตนะครับ ตรงนี้ตอบว่า have met นะครับนะ ไปต่อครับ Rewrite the sentence ให้เขียนประโยคเสียใหม่นะครับ ด้วยการแสดง time expression นะครับ บ่งบอกเวลา ข้อที่หนึ่งนะครับเขาทำให้แล้วก็คือ have you been skydiving ก็เป็น have you ever been skydiving แค่เอาคำว่า ever และ ever นะครับ มาวางไว้หน้าคำกริยานะครับ ก็เป็น have you ever been skydiving แปลว่าคุณเคยไปเล่นอ่า skydiving นะครับ ก็คือกระโดดร่มลงมาจากท้องฟ้านะครับนะหรือว่าดิ่งพระสุธา เรามาทำข้อที่สองกันอยู่นะกันดูนะครับนะ Have you bought your new computer yet นะครับ แล้วหรือยัง ดังนั้นก็เป็น Have you bought your new computer yet แค่ลอกประโยคเดิมมานะครับนะ แล้วเอาคำว่า yet ต่อหลังคอมพิวเตอร์ และเอาเครื่องหมาย question mark มาไว้หลัง yet แค่นั้นเองนะครับนะจบเลยสำหรับข้อสองนี่ง่ายมาก ข้อสามนะครับ I have seen that film ก็เป็น I have already นะครับนะ I have เอา already มาใส่หน้า seen I have already seen that film จบเลย ง่ายเหมือนกัน ไปข้อที่สี่ครับ so far นะครับ so กับ far นะครับนะ ไม่ใช่โซฟาแบบอ่าเฟอร์นิเจอร์ไม่ใช่นะครับนะ เป็น I haven't had any problem ก็เอา so far มาต่อท้ายจบเลยเหมือนกันนะครับ We haven't had any problem so far ก็แปลว่าถึงขณะตอนนี้นะครับ เราก็ยังไม่เจอปัญหาใด ๆ เลย ข้อที่ห้าครับ He has been at work all day นะครับ ก็ he has been at work all day เอา all day ไปใส่ข้างหลังอีกเช่นเคย แล้วก็ใส่ full stop นะครับ He has been at work นะครับ เขาได้อยู่ที่ทำงานตลอดทั้งวันเลย Recently เร็วๆนี้นะครับ I have been very busy นะครับ ฉันยุ่งมากๆเร็วๆนี้ก็เช่นเดิมนะครับนะเอา recently ไว้หลัง I have been very busy recently ตอนนี้นะครับนะฉันยุ่งมากๆเลย ข้อที่เจ็ดครับ We have finished dinner just คราวนี้ just ต้องนำไปวางไว้หน้าคำกริยานะครับ ก็คือคำว่า finish ก็เปลี่ยนเป็น we have นะครับ just finished dinner นะครับ ก็แปลว่าเราเพิ่งรับประทานอาหารเย็นเสร็จมาใหม่ๆ แต่ก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับ never ก็เหมือนกันนะครับนะนำไปวางหน้าคำกริยา คือหน้าคำว่า been ก็เป็น I have never been climbing นะครับ แปลว่าฉันไม่เคยไปปีนเขาเลยนะครับนะ โอเคครับผมไปเร็วเลย Put the words in the correct order to complete the dialogue. อ่าอ๋อนี่ข้างบนแหมคุณครูก็ตาลาย have นะครับ ต้อง h เป็นตัวใหญ่นะครับนะ have you been นะครับ to the cinema recently นะครับ แล้วก็ใส่เครื่องหมาย question mark นะครับ เดวิดก็เลยตอบว่า we have ใช่นะครับนะเร็วๆนี้เราได้ไปดูหนังมาแล้วนะครับ yes we have นะครับ ก็ให้ตอบ yes นะครับ we อ่า we ก่อนนะครับ yes we have พอ yes we have เสร็จใส่ full stop นะครับนะ แล้วก็ we went on Friday night นะครับ we went on Friday night แล้วก็ต่อนะครับ we saw our avatar นะครับ we saw avatar เห็นไหมครับ แค่นั้นเอง ต่อไปนะครับแม่ก็ถามว่า where have you been แล้วเธอไปอยู่ที่ไหนลูกนะครับ where have you been นะครับ ใส่เครื่องหมาย question mark ลูซี่ก็เลยตอบว่า I have been at school all day นะครับ ฉันอยู่ที่โรงเรียนทั้งวันค่ะคุณแม่นะครับนะ I นะครับ have been at school all day นะครับ เห็นไหมครับ ไม่ยากเลย ต่อไปเอวานะครับ เอวาบอกว่า I have got an I have got a headache นะครับ ฉันปวดหัว I นะครับ have got a headache ฉันปวดศีรษะ เด็กบอกว่า why don't you take aspirin ทำไมคุณไม่กินยาแอสไพรินล่ะ Why don't you take aspirin นะครับ แอนนี่ก็เลยบอกว่า do you want to play football คุณต้องการที่จะเล่นฟุตบอลไหมนะครับ Do you want to play football? แดนก็เลยบอกว่า I haven't done my homework yet ฉันไม่ได้ทำการบ้านเลย I haven't done my homework yet จบเลยนะครับนะ ไปต่อครับ นั่นก็คือให้อ่านนะครับ list รายการต่อไปนี้แล้วก็ให้ขีดเส้นใต้นะครับ uh, ones that do not have a plural form ซึ่งไม่สามารถทำเป็นพหูพจน์ได้เลยนะครับขีดเส้นใต้หรือวงกลมก็เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือ information นะครับนะไม่สามารถทำเป็นพหูพจน์ได้เลย ก็คือเป็นนามที่นับไม่ได้นั่นเองนะครับ money ก็นามนับไม่ได้นะครับนะ article เนื้อเรื่องหัวเรื่องนับได้ shelf ชั้นวางนะครับนับได้ metal โลหะนับได้ advice คำแนะนำนะครับนับไม่ได้ coin เหรียญนะครับนับได้ทำเป็นพหูพจน์ได้ furniture นะครับนักเรียนอย่าลืมนะ furniture เนี่ยเป็นนามที่นับไม่ได้นะครับนะ homework การบ้านนะครับนะนามนับไม่ได้เหมือนกันนะเสริมเพิ่มเติมให้หน่อย gold นะครับทองนะครับนั่นก็ถือว่าเป็นนามที่นับไม่ได้นะครับ cotton นะครับฝ้าย suggestion นะครับคำแนะนำนี่นับได้นะครับนะที่ไม่ได้วงกลมเนี่ย news นะครับนะเติม s ก็จริงนะครับ แต่ว่าแปลว่าข่าวนะครับนะเป็นนามนับไม่ได้นะครับ chair นามนับได้ silver นะครับนะทั้งทั้งทองทั้งเงินนะครับนะเป็นนามนับไม่ได้ fabric นะครับเสื้อผ้านับได้ ต่อไปนะครับให้นักเรียน underline the correct option นะครับให้นักเรียนขีดเส้นใต้คำที่ถูกต้องนะครับ นั่นก็คือ I think your advice นะครับคำแนะนำของคุณนั้น is very sensible นักเรียนรู้ได้ยังไงครับว่าจะต้องตอบ advice ก็ดูที่คำว่า is นะครับ เพราะ is ใช้กับนามที่นับไม่ได้และนามเอกพจน์นะครับ ดังนั้น suggestion นะครับเป็นพหูพจน์ก็ไม่เลือกนะครับ ต้องเลือก advice นะครับคำที่คุณครูขีดอย่างนี้คือไม่เลือกนะครับนะข้อที่สองครับเพอเหมือนเดิมนะครับ เหมือนข้อหนึ่งเลยนะครับ ดูที่คำกริยานะครับคำว่า is เพราะ chair นั้นเป็นพหูพจน์นะครับ Her furniture is all made by hand นะครับเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นนั้นทำกับมือนะครับนะเป็นงานฝีมือหัตถกรรม อีก ห้า นาทีจะครบ สาม ชั่วโมงแล้วนะครับในวันนี้คุณครูก็จะพยายามบันทึกให้ครบบทที่ หก เลยนะครับ ให้จบบทที่ หก This article นะครับ about the local council R เห็นไหมครับ มีคำว่า R ต้องเป็นพหูพจน์นะครับนะ news นะครับ ถือว่าเป็นเอกพจน์นะครับ ตัดทิ้ง เนื้อเรื่องเหล่านี้นะครับ เกี่ยวกับสภาท้องถิ่นนะครับ ซึ่งทำให้เราเซอร์ไพรส์มากๆอ่าคราวนี้ก็ดู R อีกนะครับนะ R เป็นพหูพจน์นะครับ ก็คือ the coins นะครับ เหรียญเหล่านี้นะครับนะ for the parking meter R in the box นะครับสำหรับจอดรถนะครับนะก็อยู่ในกล่อง ข้อที่ห้าครับผมเหรียญเงินนะครับเหรียญทองนะครับนะ เป็นเหรียญที่นับไม่ได้นะครับนะดูที่คำว่า is ถ้า metal นะครับเหรียญโลหะเป็นพหูพจน์นะครับใช้ไม่ได้ เหรียญทองนะครับ หรือว่าทองนะครับ is a lovely material นะครับ เป็นวัตถุที่น่ารักมากๆนะครับสำหรับนำไปใช้เกี่ยวกับเพชรนิลจินดาร้านเพชรนิลจินดาต่างๆนะครับนะตรงนี้นะครับคือดูที่คำกริยานักเรียนนะตรงนี้คือเป็นการเรียนรู้เรื่องคำกริยาเติม s อีกนะครับนะคำกริยาเติม s สำหรับประธานที่เป็นเอกพจน์บุรุษที่สามก็คือ he she it นะครับนะแล้วก็เป็น present simple tense หรือคำนามที่นับไม่ได้นะครับ ดังนั้น curtain นะครับนามที่นับไม่ได้นะครับ ส่วน fabric นั้นนะครับเติม s เป็นพหูพจน์กริยาเติม s ไม่ได้นะครับเห็นไหมครับ ถึงแม้จะไม่มี is am are นะครับ แต่มีคำกริยาเติม s ก็ต้องตอบ curtain นะครับ This curtain keep me cool in the summer นะครับ ผ้าฝ้ายนี้นะฝ้ายเหล่านี้นะครับนะทำให้ฉันรู้สึกไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับนะในช่วงฤดูร้อนนะครับ เพราะว่าเอาฝ้ายชุบน้ำมาแปะอะไรก็ว่าไปข้อที่เจ็ดนะครับ เหมือนที่คุณครูบอกนะครับนะ homework เป็นคำกริยาเออเป็นคำนามที่นับไม่ได้นะครับ homework is เห็นไหมครับ ถ้า study นะครับเติม s ไม่ได้นะครับ เป็นพหูพจน์ การบ้านนี้ is a bit difficult นะครับ today เป็นทุกวันนี้วันนี้นะครับ เป็นการบ้านที่ค่อนข้างยากนิดหนึ่งไปข้อสามก็ underline the correct option นะครับ เหมือนเดิมนะครับ His new project กับ new design for the library building is uh, brilliant นะครับ He is such a good architect.
Is brilliant brilliant นะครับ เป็นเอกพจน์ Design นะครับนะ เป็นนามที่นับไม่ได้นะครับนะ ใช้คู่กับ is นะครับ design project นะครับ สามารถเติม s ได้นะครับนะ เป็นพหูพจน์ได้ ตอบ design การออกแบบนี้นะครับสำหรับตึกในการสร้างห้องสมุดนะครับนะเป็นอะไรที่สุดยอดมาก เพราะเขานั้นเป็นสถาปนิกที่เก่งเหลือเกิน ข้อที่สองนะครับ it is important to practice นะครับ มันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ to do นะครับ ตอบ to do some sport every week for your health เล่นกีฬานะครับนะเขาให้ใช้ว่า do sport นะครับนะไม่ให้ใช้ว่า practice sport นะครับ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเอกพจน์พหูพจน์นะครับ แต่เป็นคำแปล I have to write an ten page essay นะครับนะ gem นั้นนะครับก็คือ gem เป็นบทประพันธ์นะครับ essay เป็นเรียงความสิบหน้านะครับนะในการเรียงความเรื่องประวัติความเป็นมาของโรงละครนะครับ คุณสามารถช่วยฉันได้ไหมนะครับ ก็ให้ตอบ essay นะครับ My brother isn't in the U K พี่ชายของฉันน้องชายของฉันไม่ได้อยู่ในสาในอังกฤษนะครับนะ He is recently กับ he is currently studying in America ตอนนี้นะครับนะเขาเรียนอยู่ในประเทศอเมริกา ตอนนี้นะครับก็คือ currently นะครับนะไม่ใช่ recently recently นี่เร็วๆนี้ อันนี้ตอนนี้นะครับนะ currently หรือว่า nowadays อะไรอย่างเงี้ยนะครับนะ ข้อที่ห้าครับ Why are you so rude ทำไมคุณดูดุร้ายเหลือเกินนะครับดุร้ายนะครับก็คืออ่า manner นะครับเป็นมารยาทนะครับนะ ไม่ใช่เป็นการศึกษานะครับนะ Good manner costs nothing you know. Good manner costs nothing นะครับอ่าอ่าไม่ไม่ใช่นะครับ Good education ใช้ด้วยกันนะครับ Manner costs nothing นะครับ มารยาทนะครับนะ สามารถที่จะบ่งบอก ไม่ได้เป็นการบ่งบอกได้ถึงทุกสิ่งทุกอย่างนะครับนะ ประมาณนั้น Manner costs nothing. I got this book at ได้หนังสือนี้มาจากที่ไหน จากหนังห้องสมุดหรือว่าจากร้านขายหนังสือ but I have to return จำเป็นที่จะต้องนำไปคืนนะครับนะหนังสือที่จะนำไปคืนก็ต้องเอามาจากยืมมาจากหอสมุดห้องสมุดนะครับนะไม่ใช่ร้านขายหนังสือร้านขายหนังสือไม่ต้องเอาไปคืนนะครับนะเพราะซื้อมาแล้วก็ตอบ library.
I have to finish history project นะครับ ฉันจำเป็นที่จะต้องทำโปรเจกต์เกี่ยวกับประวัติศาสตร์นี้นะครับนะให้สมบูรณ์ uh, for next Tuesday ในวันอังคารหน้า เขาบอกว่า now use the word that you did not underline ที่คุณไม่ได้ขีดเส้นใต้ in exercise three อ๋อในบทในหัวข้อที่ สาม เมื่อกี้ที่ไม่ได้ขีดเส้นใต้นะครับนำมาใช้ ก็คือคำที่เราไม่ได้เลือกนั่นเองนะครับนะ I haven't been to theater ฉันไม่ได้ไม่ได้ไปที่โรงละครนะครับนะ ก็คือตรงนี้ให้ตอบ recently นะครับ recently ก็คือ R E C E N T L Y นะครับ เร็วๆนี้นะครับนะเร็วๆนี้ฉันไม่ได้ไปที่โรงละคร R E C E N T L Y นะครับ recently The theme นะครับ T H E M E นะครับ ตรงนี้ T H E M E of the fancy dress theme นะครับนะธีมในการที่จะจัดงานชุดแฟนซีนะครับ งานปาร์ตี้ is ก็คือว่า the Wild West นะครับ ก็คือให้แต่งธีมเป็นตะวันตกนะครับ ตะวันตกแบบโบราณโบราณนะครับนะ แบบแบบ wild เดี๋ยวกับแบบแบบชาวเขาแบบป่าเถื่อนนะครับ แบบโบราณ So get your costume ready นะครับ ดังนั้นก็นำเสื้อผ้ามาเรียบร้อยแล้วหรือยังนะครับนะก็ต้องแต่งชุดนี้ Study hard at school นะครับ เรียนให้หนักนะครับนะที่โรงเรียน จะได้มีเออ good อะไรครับ ก็จะได้เรียนเก่งๆนะครับนะ good education นะครับ E D U นะครับ C A T I O N good education can really help you get a good job นะครับเผื่อว่าจะได้ช่วยให้คุณหางานได้งานดีๆนะครับนะ ถ้าเรียนเก่งๆ If you want to improve your piano playing ถ้าเกิดคุณต้องการที่จะพัฒนาการเล่นเปียโนนะครับ you have to คุณจำเป็นที่จะต้อง practice นะครับ every day P R A C นะครับ practice I S E practice นะครับ ต้องฝึกหัดตรงนี้ตอบ practice นะครับ every day ทุกวัน Let us go to the เราควรที่จะไปไปไหนครับ ไป bookshop นะครับนะไปร้านหนังสือ เขียนถูกนะครับ bookshop and buy a present นะครับ แล้วก็ซื้อของขวัญให้กับวันเกิดของลูกนะครับ ต่อไปครับ complete the composition uh, expression นะครับ ให้เติมคำแสดงสิ่งที่แสดงลงไปที่เป็นคำกริยานะครับ ให้สมบูรณ์ด้วยการใช้คำว่า have หรือคำว่า take นะครับ have a meal นะครับ แปลว่ารับประทานอาหารนะครับนะ ให้ใช้คำว่า have ส่วนหยุดนะครับนะให้นักเรียนใช้ได้ทั้ง have ทั้ง take นะครับนะ have a break หรือว่า take a break ก็ได้นะครับแปลว่าหยุด ส่วนหัวเราะนะครับนะให้ใช้ have a laugh นะครับหัวเราะ ส่วนมีการโต้แย้งกันนะครับนะถกเถียงกันให้ใช้ have นะครับ have an argue นะครับมีการโต้เถียงกัน การถกเถียงโต้แย้งกัน ส่วนถ่ายภาพนะครับนะให้ใช้คำว่า take นะครับนะ take a photo ถ่ายภาพ ส่วนไปเรียนนะครับคอร์สต่างๆนะครับ ก็ใช้ take นะครับ take a course นะครับนะไปเรียนตามคอร์สต่างๆ ส่วนดินเนอร์นะครับมื้ออาหารให้ใช้ have อย่างเดียวนะครับแปลว่ารับประทานอาหารมื้อเย็น แล้วก็จัดงานปาร์ตี้นะครับให้ใช้ have นะครับ เป็นว่าจบบทที่หกนะครับ อี พี สาม ไปต่ออีกสักหนึ่ง อี พี นะครับนะจะได้จบบทที่หกเลยวันนี้
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ